ต่อมาเป็นเรื่องที่เราคิดว่าทุกคนอาจจะไม่ได้คิดว่าเราจะพูด นี่คือที่ชาร์จ ที่ชาร์จมีอะไรพี่ สมมุติเรานั่งผิดท่าปุ๊บจะขึ้นมาเลย ตรึงคุณนั่งผิดท่านะจ๊ะ พูดถึงยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆเนาะว่าแบบ work from home การเรียนออนไลน์ต่างๆ มันเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรามากๆ และมันทำให้อุปกรณ์อย่างพวกโน้ตบุ๊กเนี่ยหรือว่าแล็ปท็อปเนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้น หลังจากที่หลายๆ คนอาจจะคิดว่าไม่ต้องใช้เนี่ยมันก็ต้องใช้มากขึ้น วันนี้เราอยู่กับ Lenovo IdeaPad Slim ทรี ไอ รุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อสิ่งที่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนออนไลน์ทำงานที่บ้าน หรือว่าใครก็ตามแต่ที่ต้องการใช้งานต่อเนื่องนานๆ รุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อให้ทำงานแบบนั้น แต่จะทำได้ดีขนาดไหน วันนี้เราไปคุยเรื่องนี้กันค่ะ Work from home เรียนออนไลน์ ประชุมออนไลน์ คือชะตาที่เจ้ามิอาจเลี่ยง
面白い明るいかわいいモダン。
สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ StepGeek นะคะรายการให้คุณพบกับการรีวิวมือถือรูปแบบใหม่เพราะเรานั้นไม่มีพักไม่มีพวก วันนี้อยู่กับโน้ตบุ๊กนะคะก็เป็นอุปกรณ์พกพาหนึ่งอันที่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามียอดขายเพิ่มขึ้นอย่างเป็นนัยสำคัญ เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าด้วยเรื่องราวต่างๆ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย work from home ประชุมออนไลน์ เรียนออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันใกล้ตัวมา จนกลายเป็นชะตาที่เจ้ามิอาจเลี่ยงไปแล้วนั่นเอง ถึงขนาดแล้วนะคะมนุษย์เราก็มีการปรับตัวมากขึ้น เราจะเห็นได้ว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยก็เริ่มมีการขยับตัวและเปลี่ยนไป อุปกรณ์อย่างแท็บเล็ตหรือว่าแล็ปท็อปเองเนี่ยเริ่มกลายมาเป็นหัวใจที่สำคัญมากขึ้นในการใช้งานในยุคนี้ วันนี้เราอยู่กับ Lenovo IdeaPad Slim ทรี ไอ หรือว่าเป็นแล็ปท็อปที่เอาไว้เหมาะกับสิ่งที่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นตัวของเรียนออนไลน์ประชุมออนไลน์ต่างๆ หรือว่าจะต้องการใช้วิดีโอคอลต่างๆเนี่ยตัวนี้ติดตั้งอะไรต่างๆ มากมายเนี่ยมาให้เราเนี่ยได้ใช้งานกันหลากหลายเลยทีเดียว จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยค่ะลุยสำหรับเรื่องแรกที่เราจะบอกก่อนก็คือเดี๋ยวเรามาสำรวจรูปร่างภายนอกเขานิดนึงแล้วกัน ตัวนี้เนี่ยนะคะจะมีขนาดอยู่ที่ สิบสี่ นิ้ว น้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่น้ำหนักเท่านี้ไม่เห็นดู slim เลย จริงๆแล้วเนี่ยเรามีความคิดเห็นอย่างนี้ คือเราอะเคยใช้แล็ปท็อปที่มันบางมากๆมันแล็ปท็อปนะคะไม่ใช่แท็บเล็ตนะแล็ปท็อปบางๆมันเนี่ยผลคือหนึ่ง ซี พี ยู มันจะใส่ตัวดีๆมาหน่อยก็ไม่ได้ อย่างที่สองก็คือตัวหน่วยความจำเอยหรือว่าพวกสเปคต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สูงมาก คือถ้าเกิดว่าจะสูงมากแล้วก็บางด้วยเนี่ยราคาก็จะดีขึ้นไปเยอะมาก เรามองว่าตัวนี้งบประมาณ สองหมื่น บาทนะคะโดยเฉลี่ยเนี่ยราคาจะประมาณนี้ ซึ่งคุณสามารถหาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยเนี่ยราคามาเนี่ย สองหมื่น สองหมื่น หน่อยๆเนี่ยคุณได้สเปคอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะค่อยๆเหลาไป เอาเป็นว่าด้วยตัวนี้เนี่ยน้ำหนัก หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมเนี่ยสำหรับเราเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าเออมันก็ไม่ได้เบามาก แต่พอจับถือจริงๆมันก็โอเค ไม่ได้หนักมากเกินไปเช่นกัน หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมกำลังโอเค พกไปพกมาเนี่ยได้อยู่ในเกณฑ์ที่เราว่ามันโอเคอะมันไม่ได้เป็นแบบภาระอะไรแบบเยอะแยะมากมายขนาดนั้น ตัวฝาด้านบนเนี่ยโอ้โหมีโลโก้ Lenovo วิ่งอยู่นะคะแบบมินิมอลมาก คือแผ่นเนี้ยคุณผู้ชมดูสิ คือทั้งแผ่นเนี่ยไม่มีอะไรเลย มี Lenovo นิดเดียวตรงนี้มินิมอลมากๆอ่ะคุณจะติดสติ๊กเกอร์อะไรตรงกลางนี่ก็แล้วแต่นะคะ จะใส่เสื้อใส่กระต่ายใส่อะไรแล้วแล้วแต่เลย แต่เราว่าความมินิมอลแบบนี้เนี่ยมันก็ดู business ดีเหมือนกันนะคะ มันดูแบบ education มันดูแบบการศึกษา มันดูธุรกิจนะนดุจพูดอังกฤษก็จริงแต่นดุจแปลให้หมดแล้วนะ โอเคไหมไม่ไม่ยากไม่ยาก ด้านล่างตรงนี้นะคะจะมีตัวตัวดูดดูดอากาศเข้าไป เย็นๆเข้าไป แล้วก็ไประบายออก ตรงจุดนี้เนี่ยคือจุดระบายความร้อนออกนั่นเอง แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยนะคะไปดูกันว่าเขามีพอร์ตอะไรบ้าง พอร์ตนะคะด้านซ้ายมือตัวเครื่องเนี่ยจะเริ่มต้นจากตัวชาร์จก่อนนะคะ แล้วก็มี ยู เอส บี เวอร์ชัน สามจุดสอง นะคะอยู่ตรงนี้ หนึ่ง อัน แล้วก็ยังมีตัวเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะเป็นหัวใหญ่ที่เราเนี่ยสามารถเสียบขึ้นจอได้เลย อันนี้หัวนี่หาง่ายสุดแล้ว ดัม to เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ แล้วก็มีพอร์ต Type C นะคะตัวนี้เป็นเวอร์ชัน สามจุดสอง แล้วก็มีรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า ให้กับเรา ด้านขวามือนะคะจะมี ยู เอส บี หนึ่ง ช่อง แล้วก็มีด้านของ เอส ดี card ซึ่งตรงนี้นะคุณผู้ชม เอส ดี card ตรงนี้เนี่ยจะเป็น เอส ดี card ขนาดใหญ่นะคะ เหมาะกับการใช้งานเกี่ยวกับพวกของกล้อง mirrorless full frame ต่างๆ ที่นดุจใช้อยู่เนี่ย มันก็จะเป็นแบบการ์ด เอส ดี card ที่มีขนาดใหญ่นิดนึงอ่ะขึ้นรูปหน่อยนะคะ หน้าตาจะประมาณนี้ ดังนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการที่จะใช้งานในรูปแบบที่ดูแล้วมันกว้างขึ้นเยอะเลย ถ้าสมมุติมันเป็นช่อง micro เอส ดี card เนี่ยคุณจะเอาอันใหญ่ไปขยายเป็นเล็กนึงทำไม่ได้ แต่ถ้ามันเป็นอันใหญ่ปุ๊บเนี่ยคุณมี เอส ดี card คุณยังใส่ card reader แล้วเสียบเข้าไปได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณแก้ไขได้ง่ายๆ หรือจะใช้ card reader แยกออกไป อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะคะ เปิดมาที่ตัวเครื่องเนี่ยนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถกางจอได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ อันนี้คือในมุมปกตินะคะ เก้าสิบ องศาของเราเนี่ยนะคะ ก็ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ยืดนี่ นี่ยาวอย่างนี้เลยนะ ทำเป็นเล่นไปนะ ดูดูใหญ่มากนะคะ ก็คือกางมาเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่มันไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ หรอก มันเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย ก็ถือว่าตอบโจทย์ในมุมมองนะคะที่มีความกว้างนะคะหลากหลายรูปแบบมาก ต้องปุ่ม power นะคะ ปุ่มนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือด้วย แล้วก็ไปปุ่ม power ได้ในตัว คีย์บอร์ดออกแบบมานะผู้ชมเป็นสีเทานะคะ แบบด้านตัดกับตัวสีเทาที่มีความเงาเงานะคะ ให้ความรู้สึกหรูหราและดูดีมีชาติตระกูลมาก trackpad นะคะด้านล่างก็เลือกใช้สีที่เป็นสีด้านเช่นกัน ก็ทำให้ดูสวยงาม ไม่มีขีดใดๆที่เอาไว้แบ่งช่องในการคลิกซ้ายหรือคลิกขวาเป็นสี่เหลี่ยมๆดูเรียบง่ายดี ด้านมุมซ้ายล่างของตัวเครื่องนั้นประดับด้วยสติกเกอร์ Intel Core ไอ ห้า Generation ใหม่สีสันสวยงาม นี่คือ Core ไอ ห้า Generation ที่ สิบเอ็ด นะคะ มาพร้อมกับ จี พี ยู Intel Iris Xe Graphics สำหรับตัวนี้เนี่ยอย่างที่เราได้บอกไปว่าพอมันไม่ได้บางนะคะ ก็จะสามารถใส่สเปคได้น่าสนใจมากๆ ตัวนี้ให้ เอส เอส ดี M.two มาขนาด ห้ ห้าร้อยสิบสอง กิก ตัวนี้เนี่ยทำงานค่อนข้างเร็วนะคะพอเป็น เอส เอส ดี เนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ในการที่จะบูตเครื่องอะไรต่างๆออกมานะคะ ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ตัว RAM เนี่ยให้มาที่ แปด กิกนะคะเป็นแบบ ดี ดี อาร์ สี่ ซึ่งสามารถเพิ่มได้อีก หนึ่ง แถว แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีช่องนะคะสำหรับใส่ เอส เอส ดี หรือว่า Hard Disk เนี่ยอีก หนึ่ง ลูกด้วย เอาไว้เพิ่มข้อมูลให้กับตัวเครื่องเวลาที่คุณจะต้องการความจุที่เยอะขึ้นนั่นเอง เห็นไหมว่าเนี่ยพอมันไม่ได้บางมากเนี่ยมันก็จะมี option เสริมมาให้คุณเนี่ยเยอะขึ้น ต่อมาเป็นเรื่องของลำโพง ตัวลำโพงนะคะ ตัวนี้จะรองรับตัวของ Dolby Audio ด้วย แล้วก็ลำโพงเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าทั้ง สอง ตัวนะคะ โดยลำโพงที่อยู่ด้านหน้าทั้ง สอง ตัวตัวนี้เนี่ยเนื้อเสียงของเขาเนี่ยโปร่ง เน้นโปร่งค่ะ ไม่เน้นแบบเบสหนักหนาอะไร เสียงไม่ได้ดังมาก กลางๆค่อนข้างไปทางดัง แต่ไม่ถึงขนาดดังเวอร์วังอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ลำโพงเราว่ามันเหมาะกับความเคลียร์ๆซึ่งถ้าเกิดว่าถามว่าออกแบบมาให้ใช้ในการพูดคุยให้ชัด แล้วว่าเสียงแหลมมันต้องมากว่าเสียงเบส อันนี้มันก็จะดีเวลาคุณวิดีโอคอลกันมันจะได้ยินชัดขึ้น เพราะว่าเวลาพูดเนี่ยเสียง mid กับเสียง treble มันจะต้องขึ้นชัดกว่าเสียงเบส ถ้าเสียงเบสมันมาเนี่ยมันจะอู้อี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าจะมาฟังเพลงดูหนัง มันก็ไม่กระหึ่ม คุณก็เสียบหูฟังฟังแทน หรือไม่ก็ต่อลำโพงบลูทูธเอาแทนก็แล้วกัน ถ้าอยากจะกระหึ่มขนาดนั้น เพราะว่ารุ่นนี้บลูทูธ ห้าจุดศูนย์นะ มาต่อเนื่องกันในส่วนที่เราคิดว่าเป็นเรื่องของ privacy ที่ทาง Lenovo นั้นใส่ใจ นั่นคือตัวปิดเปิดนั่นเอง นั่นดูมีโน้ตบุ๊ก Lenovo อยู่ทุกวันนี้ใช้อยู่ในการตัดต่อวิดีโอนะฮะ หลังจากที่การ์ดจอราคามันสูงมากเนี่ยนั่นดูก็ไปซื้อ gaming มาใช่ไหม เดี๋ยวดูจะรีวิวเร็วๆนี้แหละ คราวนี้ไอตัว Lenovo ตัวนั้นก็มีนี่เหมือนกัน นี่คือ privacy shutter ค่ะ หรือว่าตัว shutter เปิดปิดนั่นเอง เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นดิจิทัลเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนแอบเปิดด้วยระบบโปรแกรมได้ แต่ถ้าปิดแบบนี้เนี่ยปุ๊บเป็นสีแดง หมดสิทธิ์ คือคุณจะแฮ็กยังไง คุณก็ไม่สามารถแฮ็กให้ตัวนี้มันเปิดเองได้ เพราะมันไม่มีกลไกสั่ง ปิดด้วยมือ เปิดด้วยมือ แบบนี้ก็ปลอดภัย ถามว่ามันสำคัญยังไง เวลาที่คนเราเนี่ยมันมีกล้องจ้องเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันก็รู้สึกไม่ดี หลังๆโทรศัพท์เนี่ยก็จะมีไฟแจ้งเตือนด้านหน้าแล้วว่า เฮ้ย มีการใช้กล้องหน้าอยู่นะ มันจะมีไฟสีเขียวๆ สีส้มๆอะไรเงี้ยบอกกัน ตัวเนี้ยนะคะ ปิดเลย ง่ายสุด แต่ถ้าดูจะบอกว่าความน่าสนใจของเขาก็คือว่า ถ้าเกิดว่าตัวเครื่องเนี่ยมีการกำลังใช้กล้องอยู่เนี่ย Lenovo จะมีไฟสีขาวๆเนี่ยบอกเราอีกทีหนึ่งเหมือนกันว่าคุณกำลังใช้กล้องอยู่ แม้ว่าคุณจะลืมปิดมันก็ตาม ก็จะยังมีไฟขาวๆตัวนี้บอกอยู่นะคะ เจ๋งมาก ปิดเอาไว้เนี่ย มันก็ยังบอกนะว่าตอนนี้มีโปรแกรมเรียกใช้กล้องหน้าอยู่แบบนี้นะคะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีความ privacy อ่ะ มันเหมาะกับการแบบทำงาน จริงไหมคุณผู้ชม เห็นด้วยไหม เออ ดีดี เอาล่ะคุณผู้ชมเหลาเรื่องตัวเครื่องมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยดูการออกแบบเนี่ยก็คงจะรู้แล้วว่าเหมาะกับคนชอบทำธุรกิจเรียนออนไลน์อะไรต่างๆแบบนี้เนี่ยแต่มันยังไม่จบมาดูกันต่อ เริ่มต้นจากตัวหน้าจอ สิบสี่ นิ้วของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้การออกแบบที่มีตัวขอบจอเนี่ยค่อนข้างบางนะคะ เวลาดูวิดีโอหรือดูอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็จะเต็มตามากขึ้นนะคะด้วยอัตราส่วนหน้าจอที่มันเต็มจอ มากขึ้นนั่นเอง แต่ว่ารุ่นนี้นะคะนดุก็จะบอกว่ามันก็จะมีจุดที่เราอยากจะบอกคุณผู้ชมก็คือในเรื่องของมุมมองนั่นเอง ตัวเนี้ยจอเป็นแบบด้านนะคะดังนั้นเวลามุมมองเนี่ยคุณเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยแสงมันจะ drop ลงไปแล้วนะคะ อาจจะต้องมองตรงๆนิดนึงนะคะ อันนี้อาจจะเป็นจุดพิจารณานิดนึงแล้วกันของเจ้าเครื่องนี้ว่ามุมมองจอของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างมากสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเกิดมองตรงๆเนี่ยก็สวยงามดี แต่ถ้าเกิดเรามองจากข้างๆเนี่ยมองไม่เห็นเลย ถ้าคิดในแง่ดีนะนดุจจะบอกเขาเลยเนี่ยสมมติมีคนใช้โน้ตบุ๊กอย่างนี้นะ สมมตินะมีคนใช้โน้ตบุ๊กอย่างนี้นดุจนั่งอยู่ตรงนี้นะ ไม่เห็นเลยนะเขาทำอะไร ไม่เห็นเลย เนี่ยไม่เห็นเลย เนี่ยไม่รู้เลยเขาทำอะไร มันแบบมันเป็นเงาดำๆไปหมดเลย มันก็จะกลายแบบเนี้ย อย่างเงี้ยอ่ะคุณคุณเห็นปะล่ะใช่ไหมดูดูยากเหมือนกันนะคะอ่ะถ้าคิดในแง่ที่มันว่า privacy มากขึ้นเนี่ย <laughs> มันก็ดีมองโลกในแง่ดีไงอ่ะเอาเป็นว่ามันก็เป็นจุดพิจารณาของตัวนี้ไปก็แล้วกันนะคะ ขุมพลังคือสิ่งที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเลือกใช้ตัวของ Intel Core ไอ ห้า Generation ที่ สิบเอ็ด พร้อมกับ จี พี ยู ที่เป็นแบบ on board นั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยการใช้งานที่เราได้ลองใช้ดูนะคะ การใช้งานไม่ว่าจะเป็นการนำเสนองานการเปิดซูมนะคะ หรือว่าการใช้งานพวก PowerPoint Excel ต่างๆเนี่ยก็ทำงานได้อย่างลื่นไหลมากๆ คือถ้าเกิดว่าตัวนี้เอามาออกแบบในการใช้งานเป็นหลักจริงๆ ที่เป็นงานเอกสาร ที่เป็นงานวิดีโอคอลหรือเป็นงานอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ gaming เราบอกเลยว่ามันเอาอยู่หมดทุกรูปแบบ แล้วก็ไม่กินไฟเลย ตัวนี้นะคะนดุจเนี่ยเปิด YouTube แช่ค้างเอาไว้แบบเปิดค้างเอาไว้เลยเนี่ย ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ สี่ ชั่วโมงนานมาก ถ้าจะนานกว่านั้นอีกถ้าเกิดว่าคุณ drop แสงหน้าจอลง ก็จะได้สักสี่ชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าตัวนี้มันออกแบบมาให้ใช้งานในการทำงานต่อเนื่องนานๆ จะไปเรียนออนไลน์จะอะไรแบบนี้เนี่ยเรื่องแบตเตอรี่ประทับใจมาก โดยส่วนตัวนดุจเป็น Lenovo fans อยู่แล้วเนี่ยเราพอจะรู้แล้วว่าประสิทธิภาพของ Lenovo นะคะในเรื่องของการควบคุมแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างดีคราวนี้หลายๆคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะแล้วเรื่องความร้อนจะเป็นยังไงนะคะเรื่องความร้อนของตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆฟังก์ชันนั้นเนี่ยคุณสามารถเปิดในการควบคุมความแรงของพัดลมได้นะคะโดยการกดฟังก์ชันแล้วก็ Q นะคะจะเห็นว่ามีรูปแบตเตอรี่นะคะรูปเหมือนกับเกจ วัดความเร็ว แล้วก็รูปเกี่ยวกับความเย็นนะคะสามแบบนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นการปรับการใช้งานเรื่องของพัดลม ให้มันมีความเหมาะสมกับงานที่เราใช้ ถามว่าเสียงพัดลมมีไหม ถ้าเราเล่นเกมหนักๆคำตอบคือมี แต่ว่าไม่ดังมาก gaming โน้ตบุ๊กยังไงเสียงก็ดังกว่านี้ พัดลมมันเยอะกว่านี้ก็ดังกว่านี้ ตัวนี้เนื่องจากว่ามันออกแบบมาให้มันเชิงแบบ business เชิงแบบ education แบบเรียนที่บ้านเรียนออนไลน์อะไรเงี้ยนะคะการใช้งานต่อเนื่องยาวนานย่อมเป็นสิ่งที่สำคัญ คุณสามารถปรับได้เลยนี่ฟังก์ชัน Q นะคะอันนี้เป็นหนึ่งฟีเจอร์ที่ทาง Lenovo นั้นใส่มาให้กับคุณผู้ชมนั่นเองค่ะ เรื่องออกแบบพูดไปแล้ว เรื่องความเร็วพูดไปแล้วนะคะสรุปสั้นๆอีกทีหนึ่งแล้วกันว่ามันออกแบบมาเพื่อให้ทำงานแบบในเชิงรูปแบบออนไลน์แท้จริงทำงานเอกสารเรียนออนไลน์วิดีโอคอลนานๆ อันนี้ work มาก แต่เดี๋ยวจะไปเจาะเรื่องกล้องอีกทีหนึ่งมันมีฟีเจอร์บางอย่างที่เราอยากให้คุณผู้ชมรู้ คราวนี้มาดูในตัวของที่มันสำคัญอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของ Lenovo Aware ค่ะ Lenovo Aware คืออะไร Lenovo Aware เนี่ยก็เป็นการที่เขาใช้ เอ ไอ นะคะในการประมวลผลคู่กับตัวกล้องที่อยู่ด้านหน้าของเรานี่แหละ เพื่อให้เรานั้นสามารถจัดสรรท่านั่งที่ถูกต้องให้กับตัวเองได้นะคะ โดยการทำงานของเขาเนี่ยมันก็ดูดีนะคะ ก็คืออันนี้ดูเปิดให้แล้วกันอันนี้ นี่คือ Lenovo Aware นะคะ ล่าสุดนดุดนั่งเนี่ยเขาให้ เจ็ดสิบห้า คะแนน แสดงว่าเราเองเนี่ยยังนั่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็เนี่ยมันจะมีบอกเลยว่าคุณใช้ต่อเนื่องไปเท่าไหร่แล้วนี่วันนี้ไป ห้า ชั่วโมง สิบแปด นาทีแล้วนะคะเป็นโน้ตบุ๊กที่นดุดเนี่ยใช้งานกับมันค่อนข้างนาน ค่อนข้างจะนานแล้วก็อยากเรียนรู้มันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ มุมขวาสมมุติเรานั่งผิดท่าปุ๊บนะคะ ทางขวาเนี่ยจะขึ้นมาเลย ตรึงคุณนั่งผิดท่านะจ๊ะ ช่วยปรับท่านั่งด้วย จะได้แบบสุขภาพแบบพวกโครงกระดูกสันหลังอะไรเงี้ยจะได้ดีอะไรเงี้ยคือแบบเฮ้ย work อะมีอย่างหนึ่งที่เจ๋งมากนะคะ มันจะคอยแจ้งเตือนเราว่า สมมติเราใช้งานไป ยี่สิบ นาที สี่สิบ นาทีปุ๊บเนี่ย มันก็จะเริ่มขึ้นแล้วว่า เอ้ย คุณใช้งานนานแล้วนะ เบรกหน่อยหรือเปล่านะคะ เราอาจจะคิดว่า เอ๊ะ แจ้งเตือนแบบนี้เนี่ย เราจะรู้สึกรำคาญหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่านั่ง หรือว่าจะเป็นตัวของการแจ้งเตือนว่าเราใช้ระยะเวลานาน คำตอบคือมันสามารถกดให้มันไม่แจ้งเตือนได้อีกนะคะ อย่างเช่น เราบอกว่า อ่ะ ไม่ต้องแจ้งเตือนฉันอีก ฉันรู้แล้วว่าฉันนั่งผิดท่า กดปุ๊บ มันก็ไม่กลับมาเลยทั้งวัน เป็นต้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆในการควบคุมให้เราเนี่ยยังอยู่ในสรีระที่ดีนะคะ แล้วก็ใช้งานอย่างมีจำกัดนั่นเอง แต่ถ้าใครอยากใช้งานไม่จำกัด คุณก็ <laughs> คุณก็ปิดมันทิ้งไป มันง่ายมากๆ แต่ว่าเรามองว่าเรื่องนี้ Lenovo ก็ดูใส่ใจผู้ใช้มากๆเลยค่ะเนี่ยเมื่อกี้บอกว่า please sit upright ใช่ไหม ตัวนั่งให้ถูกต้องเมื่อกี้ได้ดูหลังคอมนิดนึงปุ๊บบอกเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่ซื้อมานะคะ สามารถเข้าไปดูพวก Lenovo Aware พวกนี้เนี่ยในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Lenovo Vantage นะคะ ก็จะมีทั้ง Lenovo Aware System Information ต่างๆของเรา รวมถึงเรื่องของการรับประกันต่างๆ อะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถเช็คได้เลยจากตรงนี้เช่นกัน ต่อมาก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์บ้างนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะแถม Windows สิบ Home มาให้เราเนี่ยใช้งานเลยฟรี แล้วก็ให้ Microsoft Office Home and Student มาฟรีเช่นกัน <laughs> โอ้โหเป็นไง ฟรี แต่ว่าเป็นเวอร์ชันปี สองพันสิบเก้า นะคะ เราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย ก็คือซื้อไปปุ๊บ Microsoft Word Excel PowerPoint พวกนี้ก็สามารถใช้งานได้ แล้วไอ้ตัว Intel ที่ใช้ตรงนี้เนี่ยนดุจลองทดสอบดูแล้วว่ามันลื่นไหลมากในการทำงานแบบเชิงแบบออนไลน์จริงๆเนี่ยมันเคลียร์มาก แล้วใครอยากแบบแบตนานๆหน่อยนะ ไอ้นี่มันนานจริงๆ ชอบต่อมาก็เป็นเรื่องของวิดีโอคอลนะคะ รุ่นนี้เนี่ยกล้องหน้าของเขาเนี่ยความสว่างใช้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นตัว insert ให้ดูแล้วกันนะคะ ตัวเนี้ยกล้องของเขาเนี่ยค่อนข้างสว่างสวยงามมากๆ และก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าตัวไมโครโฟนของเขาเนี่ยยังมีตัวของ noise cancellation หรือว่าการตัดเสียงรบกวนเวลาที่เราใช้งานในการพูดคุยกันนั่นเอง ในเรื่องของคุณภาพของไมโครโฟนเนี่ยเราว่าก็ดีกว่าตัวที่ไม่มีตรงที่สามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ ส่วนเรื่องเวลามันตัดเสียงเนี่ยเราต้องทราบก่อนนะครับว่าความคมชัดของเสียงมันจะ drop ลงสักประมาณ ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าแลกกับการที่เสียงข้างๆมันไม่ดังมากเข้ามาในเวลาที่เราเรียนออนไลน์หรือว่าประชุมออนไลน์เนี่ยมันก็จะดู professional หรือว่าดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น แล้วทั้งหมดทั้งมวลนั้นนี่มันคือแล็ปท็อปที่แบบออกแบบมาเพื่อคนทำงานเพื่อคนเรียนออนไลน์เพื่อแบบนักธุรกิจอย่างแท้จริงเลยนะคะคือมันไม่ตอบโจทย์แบบเกมเมอร์จ๋ามากแต่ที่เหลือนี่มันเก็บเรียบหมดจริงๆอันเนี้ยเราคิดว่าจุดขายเริ่มชัดมากขึ้นเรื่อยๆแล้วใช่ไหมล่ะต่อมาเป็นเรื่องที่เราคิดว่าทุกคนอาจจะไม่ได้คิดว่าเราจะพูดนี่คือที่ชาร์จที่ชาร์จมีอะไรพี่ ที่ชาร์จตัวนี้เนี่ยหนึ่งเลยเบา อ่าโน้ตบุ๊กปกติต้องมีไอตัวอะแดปเตอร์ใหญ่ๆอีกหนึ่งอันใช่ไหมคะแบบหนาๆเลยสี่เหลี่ยมๆแล้วก็ออกมาเป็นปลั๊กพกทีนึงเนี่ยโน้ตบุ๊กก็หนึ่งโลกว่าอยู่แล้วเนี่ยต้องมาพกตัวที่ชาร์จอีกเป็นเกือบโลนะหนักมากบางอันเป็นโลด้วยซ้ำหนักมากอันนี้ก็จะไม่ตอบโจทย์แต่เห็นไหมครับว่าที่ชาร์จของเขาอันนี้อันเล็กเบาสำคัญมากน้ำหนักเบาแต่ที่พีคกว่านั้นคือว่านดุจลองทำการทดสอบดูเล็กน้อยนะคะตัวนี้มีระบบชาร์จเร็วด้วย โอ้ my god โน้ตบุ๊กมีชาร์จเร็วคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะคะมันมีชาร์จเร็วจริงๆตัวเนี้ยพอเราลองชาร์จดูเนี่ยโอ้โหมันชาร์จเร็วมากก็เลยไปลองสืบๆข้อมูลมาก็ได้ใจความว่าตัวเนี้ยมันมีชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะก็จะได้อยู่มาสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เร็วมากๆแล้วก็ตัวชาร์จเนี่ยตัวนี้นะคะจะจ่ายไฟถึงหกสิบห้าวัตต์คือมันเร็วแบบเฮ้ยมันเร็วจริงนะคะอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยแต่ว่าเท่าที่เราลองเสียบดูจริงๆเนี่ยนะคะจนมันเต็มเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยอยู่นะคะเต็มจริงๆมันเต็มก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำนะอันนี้เราพูดเผื่อไว้เฉยเผื่อแบบบางคนเสียบไปเล่นไปด้วยทำไมพี่มันไม่เต็มสักทีคืออันนี้เขาจะนับจากการชาร์จแบบในรูปแบบที่เราไม่ได้ใช้งานต่อเนื่องหนักไม่ใช่แบบเปิดเกมไว้ชาร์จไปด้วยครึ่งชั่วโมงไม่เห็นถึงเลยพี่โอ้โหใจเย็นๆนะคราวนี้เรามาสรุปกันดีกว่านะคะสำหรับแล็ปท็อปรุ่นนี้เนี่ยความน่าสนใจก็คือว่าเขาสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบมากๆในเรื่องของการเรียนออนไลน์ต่างๆหรือว่าการทำงานออนไลน์ work from home ต่างๆ Intel Core ไอ ห้า Generation ที่ สิบเอ็ด เอาอยู่จริงนะคะคือ Intel เนี่ยยังไงก็ยังคงไว้ใจได้นะคะเรื่องของความเสถียรในการใช้งานต่างๆเนี่ยให้ความประทับใจที่ดีมากแล้วว่าเรื่องประสิทธิภาพความแรงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญแต่ว่าอีกเรื่องนึงที่เราประทับใจจริงๆคือเรื่องของการกินแบตเตอรี่ที่ไม่ได้เยอะเกินไปเนี่ยก็น่าตอบโจทย์คนที่ต้องการหาโน้ตบุ๊กหรือว่าแล็ปท็อปสักตัวหนึ่งเอาไว้ในการใช้งานในประเภทแบบนี้เนี่ยเราคิดว่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีส่วนจุดพิจารณาก็มีเช่นกันค่ะสำหรับจุดพิจารณาของตัวนี้ก็อย่างแรกก็คือในเรื่องของจอภาพที่มุมมองอาจจะไม่กว้างมากสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะมองว่าไม่อยากให้คนอื่นรับรู้ว่าคุณใช้อะไรอันนี้ก็จะผ่านเลยทันทีเหมือนกันนี่มองโลกในแง่ดีนะคะอย่างที่สองคือจุดพิจารณาก็คือว่าตัวนี้มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมแบบเป็นรูปแบบยิ่งใหญ่อลังการแบบนั้นเพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อให้ทำงานออนไลน์เต็มรูปแบบต่างหากเราก็เลยมองว่ามันค่อนข้างชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วนะในจุดขายของรุ่นนี้ว่าคนซื้อต้องการอะไรหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ Lenovo IdeaPad Slim ทรี ไอ รุ่นนี้นะคะเป็น Intel Core ไอ ห้า Generation ที่ สิบเอ็ด มันมีหลายแบบนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าเวลาไปซื้อเนี่ยก็ลองมองหา Intel Core ไอ ห้า Generation ที่ สิบเอ็ด รหัส หนึ่งหนึ่งสามห้า จี เจ็ด นะคะ ก็เลือกให้ถูกต้องกันแล้วกันเวลาซื้อนะจ๊ะสำหรับวันนี้รายการของเราก็ต้องลำลาไปแล้วนะ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อละกันนะคะสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสุมินาไซค่ะ เจอกันใหม่เทปหน้านะคะ บ๊ายบาย ต้องบอกว่าคลิปหน้าสิใช่ไหมเทปมันเชยไปแล้ว เจอเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย